ไฟหรี่หน้านะคะ เรามาดูไฟหรี่หน้ามิตซูนะคะ ไฟหรี่หน้ามิตซูแลนเซอร์ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเลยนะคะ จะเป็นไฟสองสีแบบนี้นะคะ ส้มกับขาว ส้มกับขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างขวานะคะ อันนี้ข้างซ้าย จะพร้อมหลอดเลยนะคะ ถ้าปลั๊กไม่เหมือนนะคะ เราก็ใช้วิธีตัดแล้วก็ต่อได้นะคะ ตัดต่อสายไฟตรงเลย เดี๋ยวเราจะดูนะคะ ดูให้คร่าวๆ เดี๋ยวดูคร่าวๆกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะวัดดูให้ความกว้างความยาวนะ มีหลอด2หลอดนะคะ ขั้วสองอัน หน้ากว้างค่ะ หน้ากว้างโดยประมาณอยู่ที่ 82 มิลนะคะ ส่วนความยาวทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 18.5 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ 18.5 เซน แล้วก็จากจุดนี้นะคะ มาที่ขั้ว ตามนี้เลยนะคะ ประมาณ 7 เซนติเมตรนะคะ 7 เซนติเมตร นี่เราวัดให้คร่าวๆนะคะ